สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรุ่งภายชนะนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ self reflec ของการเรียนวิวค่ะ ซึ่งการเรียนวิวนะคะทำให้เราได้ลงมือปฏิบัติงานจริง ได้ลงมือทำจริง แล้วก็ได้มีการทำงานกันเป็นทีมค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อผิดพลาด แล้วก็วิธีการแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นๆนะคะ ซึ่งในวันแรกนะคะก็จะมีการสอนเกี่ยวกับการวางแผนงานค่ะ ซึ่งเราต้องมีการวางแผนงานก่อนที่จะลงมือปฏิบัติงานเพื่อที่จะทำให้ทำให้งานนะคะไปเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ แล้วก็จะมีการสอนเกี่ยวกับการจัดเก็บวัตถุดิบต่างๆนะคะ ในระบบ FIFO หรือว่า FIFO ค่ะ ทั้งมีการเบิกสินค้า การรับสินค้านั้นๆนะคะ แล้วก็สอนเกี่ยวกับการทำความสะอาดอย่างถูกวิธีค่ะ ในการล้างจาน แล้วก็ในการเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ยังสอนเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ ซึ่งเรามีการสื่อสารกันเป็นทีมค่ะ เพราะว่าเรามีการทำงานกันในครัวนะคะทำให้เราต้องมีการสื่อสารนะคะ แล้วก็ยังมีการสื่อสารเกี่ยวกับลูกค้าด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีการทำอาหารออกมาขายค่ะ เราต้องมีการสื่อสารที่ดีนะคะ เพื่อที่จะให้ทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะ มีสอง outlet นะคะ เป็นส่วนสำคัญค่ะ Commissary แล้วก็ Store ค่ะ โดยมีหน้าที่คอย support ให้กับ outlet ต่างๆนะคะ ในการการเตรียมวัตถุดิบหรือว่าการเตรียมสินค้านั้นๆนะคะ เพื่อที่จะเอาออกมาแจกจ่ายให้กับ outlet ต่างๆค่ะ ซึ่งในการเรียนวิวนี้นะคะ ในตัวหนูหนูให้คะแนน เก้า เต็ม สิบ ค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะก็จะมีทั้งจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของตัวเองค่ะ ซึ่งจุดแข็งของหนูนะคะก็คือการเรียนรู้งานไวค่ะ หรือว่าการปฏิบัติงานได้ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าในวันแรกนะคะ ตัวหนูก็จะมีการรวบรวมข้อมูลต่างๆ การทำงานต่างๆนะคะ เก็บรวบรวมความรู้ต่างๆค่ะ ซึ่งเรียนรู้ข้อผิดพลาดในวันแรกนะคะ เพื่อที่จะเอากลับมาแก้ไขในวันที่สองค่ะ แล้วก็จะทำให้งานของหนูนะคะทำงานได้โฟลว์ขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นค่ะ ส่วนจุดอ่อนของหนูนะคะก็คือการสื่อสารค่ะ ซึ่งพวกเรามีการสื่อสารกันเป็นทีมนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่ได้มีการสื่อสารที่ละเอียดมากนัก จึงทำให้เกิดข้อผิดพลาดนั้นๆค่ะ ซึ่งในตัวหนูนะคะในทั้ง แปด outlet เนี่ย หนูชอบเบเกอรี่ค่ะ เพราะว่าหนูได้มีการทำทำขนมต่างๆ การทำคุกกี้ ปั้นขนมปังกันทำเตรียมวัตถุดิบต่างๆ เกี่ยวกับขนมปังค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่หนูชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเรียนวิวในครั้งนี้ ซึ่งหนูจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปพัฒนาในขึ้นในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ